กับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พามาชมเจ้า Forza 350 ตัวโฉมปัจจุบันกับก่อนโฉมปัจจุบันนะครับ ก็คือ ตัวเรือนไมล์ที่ต่างกัน แล้วก็มีไฟที่เปิดเบาะนะครับ ไฟใต้เบาะ ก็มาดูก่อน อันนี้ตัว ก่อนโฉมปัจจุบันนะครับ สีเทา เหมือนจะมีสีขาวด้วยนะครับ อันนี้ก็โฉมตัวปัจจุบัน2สีนี้เหลือ2คันนะครับ ก็มาตอนนี้จะเป็นตัวใหม่ New Gen นะครับ ดู เรือนใหม่ เป็นจอ TFT ก็เดี๋ยวผมพาไปชมสีขาว ก็ CRF ก็มีนะครับ CRF แต่ที่โดนใจคือตัวนี้เลย สีนี้เลยครับ สีขาว จะออกขาว ขาวอมเทานะครับพี่ ตัวจริงตอนนี้มันอยู่ในโชว์รูมก็ ถ้าออกแสงก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้มกว่านี้หรือเปล่า ให้ดูสีใกล้ๆเลย หน้าจอมีจอมีจอยสติ๊ก ก็มาอยู่ในตัวนี้เลยมาดูโฉมแตกต่างไหม เปิดใต้เบาะให้ดู ใต้เบาะ ก็จะประมาณนี้ เบาะก็เทียบกับ ก่อนตัวโฉมปัจจุบันก็ใกล้เคียงกันนะครับ มีตัว ไฟที่ใต้เบาะขึ้นมาให้เวลา ก็ตัวเก่าอาจจะมืดๆหน่อย ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่องเปิดไฟก็จะส่องให้เห็นของใต้เบาะหาของง่ายขึ้น มาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งซ้าย เห็นไหมครับมาจะอมเทาๆหน่อย ขาวอมเทา ดูสีดำกันบ้าง สีดำ ตรงนี้จะชัดกว่านะครับ หน้าจอก็ประมาณนี้ เราจะเทียบ ตัวก่อนปัจจุบันกับปัจจุบันให้ดูเลย ตัว โฉมใหม่จะเป็น ตัวสติกเกอร์จะเป็น350สีดำสีดำเทานะครับ จะประมาณจะแบบอมเทาๆหน่อยครับเพื่อนๆ ก็ท่านไหนที่ยังสนใจก็เข้ามาได้เลยที่บิ๊กวิน Korat มีให้เลือกหลายคันเลย คราวนี้ครับมาดูระหว่าง โฉมปัจจุบันกับโฉมก่อนปัจจุบัน ตัวนี้จะ ถ้าเป็นตัวโรซิงจะเป็น ตัวโรซิงจะเป็นล้อสี น้ำตาลนะครับตัว ปกติจะเป็นล้อสีดำแยกกันแบบนี้เลย ก็ให้ดูเทียบหน้าจอกัน ส่วนตัวผมก็ ทั้งสองตัวสวยนะครับผมขับตัวก่อนปัจจุบันอยู่นะครับตัวก่อนปัจจุบันคือแบบหน้าจอแบบ อนาล็อก ที่เป็นดิจิตอลด้วยอนาล็อกกึ่งดิจิตอล อันนี้จะเป็นดิจิตอลเต็มเลย full digital ดิจิตอลก็จะเป็นตัวเลขนะครับถ้ากึ่งอนาล็อกก็จะเป็นตัวเข็มอันนี้ในความเข้าใจของผมนะครับ ก็บางท่านก็เรียก full ไปเลยอะไรประมาณนี้ผมก็ นานาจิตตัง <laughs> ส่วนตัวผม ก็ไม่ซีเรียสอะไรมากก็ตัวเก่าจะ ไม่ตัวเก่านะผมจะใช้คำว่า ตัวก่อนกับตัว ใหม่นะครับ เพราะตอนนี้ก็ผลิตปี 2024 เหมือนกันครับ ที่แตกต่างกันคือ เวลาโดนแสงก็จะ แย้งหน่อยหนึ่ง ก็นิว กับก่อนปัจจุบัน ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆชม หลายๆจุด เพื่อตัดสินใจได้นะครับว่าเฮ้ยเราจะ เล่นตัวก่อนหรือตัวหลัง ก็ลูกเล่น ที่จะให้มาก็คนละแบบกันนะครับ ตามยุคตามสมัยที่จะปรับเปลี่ยนขึ้นไป ดูด้านหน้า มองด้านนี้ไม่ แทบไม่แตกต่างเลยครับ ก็ที่เห็นชัดๆมี ถ้าไม่สังเกตก็จะ แยกไม่สังเกตก็จะมองว่าเหมือนกันเลยจะมีสีนะครับ สีที่ตัวบังชิว ตัวนี้จะเป็นดำด้าน ฝั่งนู้นจะเป็นดำเงา เห็นไหมครับ ส่วนมิติรถเหมือนกันเลย รอเหมือนกัน นี่ครับสวยๆเลยก็ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาดูได้เลยครับที่บิ๊กวิง Korat มีรถจอดให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Forza CBR 250 CRF 300 Africa Twin Rebel 1,100 CBR 650 CL 500 Hornet 750 Hanel 750 XADV 750 NX มีทุกตัวเลยท่านไหนสนใจเข้ามาได้เลย ก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ